ค่ะ ชื่อณัฐณชาแดงทำดีค่ะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์ เป็นสมาชิกของชมรมโฮงเกือหมาค่ะ จริงๆ โครงการนี้นะคะ จัดตั้งในปี หกสอง ค่ะ โดยศิษย์เก่ารุ่นพี่ แล้วก็อาจารย์และบุคลากรในมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะว่าปี หกสอง นะคะ เป็นปีที่โควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ ทำให้น้องๆ นะคะ ขาดแคลนอาหารและที่อยู่อาศัย ทำให้พวกเรานะคะ รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือน้องๆ ในด้านการกิน และก็ด้านที่อยู่อาศัยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางชมรมกำลังดูแลน้องหมาประมาณ ห้าสิบ ตัวค่ะ โดยมาจากในคอกนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ตัว แล้วก็บ่อขยะนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด ตัวที่กำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ แล้วก็น้องอีเจมค่ะ ประมาณ สิบห้า ตัวที่ต้องได้รับอาหารเช้าเย็นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นค่าอาหารเป็นหลักค่ะ เพราะว่าน้องๆสุนัขในชมรมนะคะ ก็มีเยอะค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็โดนเอามาปล่อยด้วย แล้วก็เอามาทิ้ง หรือว่าเป็นสุนัขจรอยู่แล้วค่ะ ทำให้ค่าอาหารนะคะเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ต่อไปก็จะเป็นค่ารักษาค่ะ แต่ส่วนใหญ่ค่ารักษาเราก็จะทำการระดมทุน แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี และมีนักศึกษานะคะ ที่ช่วยกันบริจาคค่ะ ก็มีนะคะ เช่นคลินิกของหมอเตยค่ะ ที่คอยดูแลสุนัขค่ะ โชคดีนะคะ ที่ปีนี้เป็นปีแรกที่พวกเราได้จัดตั้งชมรมผ่านค่ะ ทำให้ทางกองกายภาพของมหาวิทยาลัยค่ะ ได้จัดงบประมาณให้พวกเรานะคะ ในการทำหมันสุนัข สิบ ตัว แล้วก็ค่ารักษาค่าวัคซีนค่ะ แล้วก็ได้บริจาคอาหารอีก สิบ กระสอบค่ะ อยากจะบอกว่าชีวิตของสุนัขทุกตัวมีค่าค่ะ เราไม่ควรนำเขามาปล่อยหรือเอามาทิ้ง เช่นการทำหมันก็สำคัญนะคะ เพื่อช่วยลดปริมาณของสุนัขหมาจรค่ะ แล้วก็หมาที่ป่วยนะคะ ก็ไม่ควรเอาเขามาปล่อยค่ะ ถ้าหาทางออกไม่ได้จริงๆ ก็สามารถทักมาได้ที่เพจชมรมโฮงเกือหมา เพื่อจะได้หาทางออกไปด้วยกันค่ะ